สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับอ่ามาครับผมวันนี้ทางด้านของโคราโบโคโนสุบะก็ไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและตอนนี้ครับช่วงคั่นเวลาวันที่ ยี่สิบแปด นะผมจนกระทั่งถึงก่อนตัว Ranger ใหม่ปีใหม่กำลังจะเข้ามาพร้อมกับเกียร์แปดดาวชิ้นใหม่เนี่ยมันจะมีช่วงคั่นเวลา ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็ตามเคยครับผมจะมีตู้กาชาธาตุยอดนิยมมาเองครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันเนาะก็ตามนี้เลยนะครับเป็นแซลลี่พิชเชอร์คู่กับตัวของบราวอัศวินสำหรับแสงมืดเนาะส่วนธาตุปกติเรารู้ๆกันอยู่ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าโนก็ไม่พูดถึงละกันฉันแล้วคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเข้าสู่ประเด็นหลักกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยตัวกาชายอดนิยมเนี่ยเป็นแซลลี่พิชเชอร์มาการใช้งานปัจจุบันจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองครับผมซึ่งก่อนรับชมกันครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับร้าน MARU SHOP นะครับผมร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีคุ้มค่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนั่นเองนะใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆหรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมหรือใครไม่สะดวกนะครับอยากจะ add ผ่านทางไลน์ไปคุยทางไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันครับก็ add ไปตามนี้เลยครับผมเพราะว่ามีเกมอื่นๆอีกมากมายให้เราไปสรรหากันเติมนะครับผมเช่น Black Clover Mobile หรือเกม Roblox ก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะทักไปสอบถามกันได้เลยนั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่กับตัวของ แซลลี่พิชเชอร์ เก้า ดาว Max นี้นั่นเองนะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยการใช้งานปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะเพราะว่า skill หลักๆของมันเนี่ยก็มันมี reset ในตัวมี stun ในตัวมี damage เสียดายนะครับผมไม่มีทะลุมาตะเนาะมันมีทั้ง stun และการเล่นถอยหลังอยู่ใน skill ด้วยกันแต่ว่าไม่มีทะลุมาตะนั่นเองแต่ว่าบอกได้เลยความแม่นของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเวอร์วังอลังการเท่าตัวที่มีทะลุมาตะยกตัวอย่างเช่นบราวยมทูตถูกต้องไหมครับผมอันนั้นนี่คือแม่นเวอร์วังอลังการมากแต่อันนี้เนี่ยมันแม่นเวอร์ในระดับที่ไม่ได้ทะลุอมตะละกันนะครับก็จินตนาการกันเอาไว้ก่อนว่าเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับแล้วก็ skill buff มันครับมันมี reset บวกหลบ skill ถือว่าครบเครื่องในตัวตัวเดียวมากส่วนใหญ่ Ranger ธาตุมืดเนี่ยมักจะออกมาค่อนข้างที่จะครบเครื่องทั้งสอง skill นั่นเองนะครับนะแล้วก็แถมมีความสามารถครับครับ last attack อีกแถมมีความสามารถ hyper อย่างตัวหนืดและความสามารถเก้าดาวคือมีร่างโคลนด้วยบอกได้เลยว่าติดดีจัดและไม่ใช่ร่างโคลนธรรมดานะผมร่างโคลน plus ซะด้วยนะคือโอกาสในการจะติดร่างโคลนก็จะสูงกว่าร่างโคลนปกตินั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเหมือนตัวของบราวอนุวิทนั่นเองนะซึ่งเซตเกียร์ที่ผมใส่ครับใส่เป็นเซตประมาณนี้เลยนะค้อนกระต่ายปีใหม่นั่งเกงชั้นเยี่ยมลีโอนาและเล่าลงเตียงนั่นเองนะเอ้าแล้วบอกไว้ก่อนเตือนนิดนึงว่าปีใหม่รอบนี้ค้อนกระต่ายไม่มีให้เปิดแล้วนะผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะครับเอามาเดี๋ยวลองเล่น stage หลักกันนิดนึงแล้วกันในร่างเก้าดาว Max นะครับผมเดี๋ยวผมไปจัดกันต่อที่ร่าง Hyper Max ด้วยผลงานจะเป็นอย่างไรบ้างเองเดี๋ยวดูร่างแบบเวอร์ชั่นสุดก่อนนะครับแต่ว่าเกียร์เนี่ยผมไม่ได้ใส่สุดจ๋าใส่ดาบไกลทองอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า ผลไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีอัปเกรดธาตุมืดนั่นเองนะครับนะเอามาเดี๋ยวลองดูกันนิดนึงสำหรับเจ้าบอลนกดอกเดียวเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับมาลองตีนิดนึงละกันเดี๋ยวไปดูความแม่นของมันด้วยนะเวลาใส่โดนแน่นอนนะครับอ่ามาบอลนกเดินมาหน่อยครับโอเคเดินมาเดินมาเราขยายหน้าจอนิดนึงนะครับอ่าเดินมาถึงนี่แล้วปล่อยเลยโอ้โหมาถึงร่างโคนพัดติดทันทีเป่าลูกโป่งสองทีและกระโดดเนี่ยยังเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีแล้วยังไงเคี้ยวต่อเนื่องเคี้ยวต่อเนื่องนี่คือไม่ได้ใส่ใช้ skill จะทรงปะมานี้แต่ยังยิงออกอยู่ยังไงหายไปประมาณหนึ่งในสี่ครับผมถือว่ารุนแรงใช้ได้เลยนะเออสำหรับตัวแบบนี้นี่ถือว่าแรงมากๆแล้วนะแล้วก็ความแม่นก็น่าจะประมาณนึงมั้งด่านนี้อาจจะดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ตาถัดมาเดี๋ยวดูความแม่นกันบ้างรอบนี้จะโดนกี่ตัวกี่หน่อกันนะครับโอเคมาให้ศัตรูเดินมากันนิดนึงเนาะแร่ธาตุพิเชอร์เราหกหกหกนะครับผมอ่าถือว่าเลขสวยมากปล่อยไปเลยครับโอ้โหโคนพลาสติกอีกแล้วโอ้สุดยอดนะครับอ่ะไป buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วยังไงดี ยิงไปแล้วครับโบ้งเข้ามาสามหน่อเต็มเต็มเน้นเน้นไกลด้วยนะครับแต่ไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังเพราะว่าเมื่อกี้ตัวหน้าขึ้นคำว่าพลาดเห็นขึ้นกันชัดเจนนะครับอ่าไม่ข้ามกลุ่มหลังเนาะโป้งเข้ามาอ่ารอบนี้หลบได้กันหมดเลยยิงอีกดอกหนึ่ง reset skill ยังไงหายเยอะอยู่อ่ะยิงอีกหนึ่งดอก reset กันรัวๆโอ้โหเฮ้ยใช้ได้เว้ยบางตัวก็ยังไม่ตายนะครับอ๋อเมื่อกี้น่าจะโดน stun จากสล็อตโนไม่ใช่ stun จากพิชเชอร์นั่นเองนะอุ้ยโอ้พอยิงรัวๆก็แตกยับเหมือนกันนะผมถือว่าโหดจัดใช้ได้เลยนะครับไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้ใช้ได้นะเออการใช้งานก็ดูดีอยู่นะครับสำหรับร่างเก้าดาว max เวลาปล่อยตัวรัวๆติดร่างคนพระรัวๆเนี่ยตัวเหนือมันก็จะติดได้เร็วมากขึ้นนั่นเองเนอะแล้วก็การ stun กระเด็นของมันเนี่ยปวดมากครับผมแม้จะมีทรูโมตาเนี่ยแต่ตัวอื่นในทีมของเราเนี่ยมันล้างให้ปุ๊บตัวนี้ stun ทันทีถือว่าแม่นยำมากเมื่อกี้โดนทีสาม สี่ตัวนี่เวอร์มากนะครับแล้วก็ stun กว้างไกลอีกด้วยนะโดยความกว้างของ skill stun ของมันนี้นะครับจะกว้างสามร้อยห้าสิบจุดครับส่วน skill buff น่าจะประมาณสามร้อยยี่สิบจุดนั่นเองนะก็กว้างมากเมื่อกี้นี้ก็คือสามร้อยห้าสิบจุดนี้กว้างไกลมากอยู่นะครับอ่าใช้ได้เลยนะสำหรับการใช้งานมาเดี๋ยวลอง พี วี พี กันหน่อยดีกว่าหนึ่งตาก่อนขอตีกับ ไอ ดี ผมก่อนนะว่าเฮ้ยไหวหรือเปล่าถ้าใช้พิชเชอร์เนี่ยตอนนี้ผมลองเอาไมกี้ในทีมออกแล้วลองใส่พิชเชอร์เข้ามาดูผลงานนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะอ่าเจอไอดีผมนี่อาจจะค่อนข้างต่างกันนิดนึงนะครับการใช้งานเนาะมันก็เลยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยเห็นผลว่าเฮ้ยพิชเชอร์มันอ่อนแออะไรยังไงนะแต่น่าจะเก่งชัดเจนนะครับโอเค นี่ครับโอเคเขากดแช่มานะผมกดมาจากบายดีเลยหน่อยๆนะเดี๋ยวคอยสังเกตพิชเชอร์เอาละกันนะยืนอยู่ข้างแถวแถวเรมนะครับมันก็จะยิงรัวๆแบบนี้นั่นเองถ้าทีมเรายืนได้นะมันก็จะยิงโป้งป้างโป้งป้างเงี้ยโอ้โหแล้วมีตัวอื่นเสริมนะบอกเลยพิชเชอร์เกิดจัดๆนะครับอ่าถ้าทีมยืนได้ทรงมันก็จะน่าประมาณนี้อันนี้คือทีมห่างชั้นกันนะผมระหว่างทีมผมกับทีมเจ้าของ ไอ ดี นี้มาหาทีมตึงๆตีกันนิดนึงโอเคอันนี้ไม่ตึงเท่าไหร่ข้ามไปก่อนขอจัดหนักจัดเต็มนิดนึงนะครับจะได้รู้ว่าพิชเชอร์เนี่ยผลงานผลลัพธ์เป็นยังไงอ่ะทีมนี้เลยตึงเปรี้ยแน่นอนมาครับลองดูไม่รู้ตึงไปหรือเปล่าด้วยนะเอาลองดูครับผมคอยสังเกตเจ้าพิชเชอร์กันเอานะครับผมจะโฟกัสที่พิชเชอร์เป็นหลักโนแพ้ชนะไม่ค่อยซีเรียสปะดูพิชเชอร์กันนิดนึงครับกด auto ไปเลยละกันพิชเชอร์จะยืนแถวแถวเรมเนาะไกลนิดนึงนะครับโอเค นี่ครับยิงไปแล้วครับผม stun นิ่งนะนิ่งกันเลยทีเดียวเออเอาดิเอาดิยังไงโอเคเขาพัดมาแล้วครับผม ยังไงดีพัดคืนไหมไม่ต้องก็ได้มั้งอ่ะลองดูลองไม่พัดดูจะเป็นยังไงนะพิชเชอร์ช่วยพี่หน่อยได้ไหมเออดันออกไหวหรือเปล่าน่าจะดันไหวอยู่นะครับโอเคเออไหวอยู่เว้ยไหวอยู่แล้วพิชเชอร์เป็นไงอุ้ยอยู่กันตรึมนะแต่ว่าก็เหมือนจะโดนฆ่าไปพอสมควรเหมือนกันนะครับเจอบาวร็อกเปี้ยงปังเปี้ยงปังไปนะ เอ้ยหายหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยตัวมันก็เล็กๆนะครับผมออกอยู่นี่นะเอออยู่ครบอยู่ครบอยู่เออโอ้ตัวมันเล็กมากเลยมองไม่ค่อยเห็นนะเออตอนนี้เหมือนเราจะได้เปรียบนะค่าฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะทำให้พิชเชอร์มันยืนอยู่ได้นั่นเองนะเราเลยไม่ค่อยเห็นข้อเสียเปรียบของพิชเชอร์มานะเอาจริงๆนะผมการที่พิชเชอร์เนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนใช้กันนะครับเป็นเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะบางเลยสำหรับร่างกระดาแม็กนี่ก็ยังเรียกว่าบางนะเนี่ยหลีกแถวนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะเออเดี๋ยวมาลองดูว่าเฮ้ยมันจะบางจริงหรือเปล่านั่นเองนะคือก่อนหน้านี้โดน nerf มาหนักจริงๆนะสำหรับแซลลี่พิชเชอร์นะก็เลยบางบางนะแต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วไม่ได้อัปเดตมานานเหมือนกันเนาะผมก็ไม่ได้แตะต้องตัวมันมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะไม่รู้ว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรแต่ว่าณขณะนี้ครับดูจากลีกแล้วโอ้โหก็ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะพิชเชอร์ก็เลยอาจจะสบายๆหน่อยครับสำหรับการยืนมันก็เลยอาจจะดูเรื่องการยืนว่ามันบงมันบางเนี่ยมันยากนิดนึงนะดูดิยืนกันเป็นตับเลยเพราะว่ากองหน้าฝั่งเขาเนี่ยต้านเราไม่อยู่นะเราก็เลยตีเรียบกินเรียบเลยแล้วจบเกมทันทีโอ้โหสงสัยต้องคัดทีมแบบของจริงกว่านี้แล้วล่ะนะเออมันจะได้เห็นผลการทดสอบนะครับอ้าวหากันนิดนึงแล้วกันเอ้ยอันนี้กระดาแม็กทั้งทีมได้อยู่ไหม เออเอ้ยแบบนี้ได้อยู่นะคิดว่าพอได้อยู่เอามาลองดูทีมนี้แล้วกันเออเห็นการเราไม่เยอะๆลองหน่อยไม่รู้ว่าเกียร์เขาอะไรยังไงนะเมื่อกี้คร่าวๆเหมือนจะเกียร์พอดูได้ใช้ได้ดีอยู่นะครับเอามาลองดูเจอของตึงหน่อยเลยแล้วกันนะครับโอเคเขากดแช่มาก่อนโอ้โหเฮ้ยเรมตายง่ายอยู่เหมือนกันเนี่ยเอ้าไม่เป็นไรดูพิชเชอร์ครับผมพิชเชอร์เป็นหลักเท่านั้นยิงไปลูก ยิงมาสตรง stun กันไปนะตอนนี้ผมเอาตัวของสล็อตออกดูนะแล้วใส่พิชเชอร์มาแทนการ stun ที่เห็นจะมาจากแซลลี่พิชเชอร์เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับยังไงแซลลี่พิชเชอร์ยิงไปแล้วเอาโดน stun เรียบร้อยอ้าวแหกหมดเลยนะผมค่อนข้างที่จะบางเหมือนเดิมโอเคนะแต่รู้สึกเหมือนก็ยังถึกประมาณนึงนะเออไม่เหมือนก่อนหน้านี้รู้สึกก่อนหน้านี้มันจะบางกว่านี้เยอะนะครับตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นนะดีขึ้นพอสมควร ป่าแช่ไปก่อนครับผมเอาชัวร์นิดนึงเอาช่วยทีมนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าขอตึงจัดๆเลยไม่ใช่อะไรอยากได้แข็งๆหน่อยนะครับยังไงดิพิชเชอร์โอ้โหไม่ได้เดินนะครับผมเนี่ยเจอของตึงเนี่ยทรงจะประมาณนี้เลยนะครับอ่าพิชเชอร์มันจะยืนไม่อยู่แล้วก็เกลี้ยงอ่าก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ยังบางเหมือนเดิมครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้บางเท่าที่ผมนึกไว้นะครับเหมือนจะถึกขึ้นมาจิตนึงขอแข็งแข็งอีกนะเออจะได้เห็นกันนะครับสำหรับการใช้งานเอาลองดูแล้วกันเจอไว้เชฟอัปเกรดธาตุหน่อยดูดิพิชเชอร์มันจะไหวหรือเปล่าถึงมันจะเป่ากองหน้าเถอะแต่กองหลังก็ต้องโดนกันไปด้วยอยู่ดีนะมาดูซิพิชเชอร์เราจะได้สักกี่น้ำกันนะครับ ยังไงสิพิชเชอร์เดินมาและอยู่แถวแถวไมกี้ยิงมาแล้วครับผม stun เรียบร้อยนิ่งกันไป นี่แหละถ้าพิชเชอร์มาได้ออก skill นะผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันยืนได้นะเพราะว่าฝั่งเขาโดน stun โดน knockback ใช่ไหมแล้วฝั่งเราก็เริ่มทำ damage เริ่มทำ move เริ่มเอาตัวชนไปดันระยะอะไรเงี้ยพอพิชเชอร์มันยืนได้ยาวๆปุ๊บก็ต่อเนื่องยาวๆครับชนะชัวร์ๆแล้วก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับผมจุดหลักอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือพิชเชอร์มันต้องยืนได้แล้วก็มีระยะยืนให้มันยืนนะครับและมันได้ออก skill เท่านั้นเองขอแค่เนี้ยพิชเชอร์ก็ใช้งานได้ดีเหมือนปกติเลยนะอ่าโอ้ก็ใช้งานได้อยู่นะร่างเก้าดาวแม็กถือว่าโอเคเลยนะครับอ้าวของตึงตาสุดท้ายหน่อยละกันไหนๆและโกโก้หน่อยครับผมดูดิไหวเปล่า มาพิชเชอร์จ๋า ไหวไหมไหวไหม พิชเชอร์ยิงตันไปแล้วนิ่งนิ่งทั้งแถบเลยเมื่อกี้นี้โอ้โหหมายถึงว่าเราอ่ะยิงไปแล้วเขาไม่นิ่งเลยเราอ่ะนิ่งเลยแบบยืน stun นะโอ้ทำไมมันไม่ stun วะเอออะไรประมาณนี้ โอเคกดแช่มากดมาตาไปครับผม อ่ายังไงยังไงพิชเชอร์ทำหน้าที่หน่อย โอ้เหมือนจะตายหมดไปแล้วนะติด last attack รัวๆอ้าวโอเคได้อยู่ last attack ก็พอช่วยเราได้อยู่บ้างนะแต่ทีมเรานี่โชคดีที่ยังยืนไหวนะครับไม่งั้นแล้วโอ้โหแหกหมดดูพิชเชอร์ดิตายรัวๆนะครับอ่ะทรงน่าจะประมาณนี้เข้าใจกันได้นะว่าทำไมลีกท็อปตำนานเขาถึงไม่ใช้กันนะครับผมอ่านี่แหละโอเคมันจะเหลืออยู่แค่บางทีมเท่านั้นนะครับสำหรับลีกท็อปตำนานที่มีการใช้งานแซลลี่พิชเชอร์กันนะโอเคน่าจะเห็นผลชัดเจนแล้วนะครับว่าแซลลี่พิชเชอร์มันเป็นอย่างที่ผมกล่าวเอาไว้จริงๆนั่นเองอ่าโอเคแต่ว่ามาถึงกว่าที่ผมคิดไว้นิดนึงถือว่าโอเคขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้แย่เท่ากับว่าเป็นกระดาษขนาดนั้นเรียกว่าเป็นนุ่นแล้วกันนะครับผมก็บางระดับหนึ่งเลยอ่ะแต่ว่าก็ยังยืนพอรับได้อยู่เดี๋ยวลองดูลีกท็อปตำนานกันครับว่าการใช้งานของมันเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เหลือคนใช้นะเหลือน้อยมากครับผมแต่ก็ยังเห็นอยู่อย่างเช่นทีมนี้เป็นต้นครับใส่แซลลี่พิชเชอร์มา มีอัปเกรดท่าบวกดาบจระเข้มันก็จะแข็งแกร่ง damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงประมาณนึงเลยครับผมแต่ว่าข้อเสียหลักๆก็อย่างที่บอกไปเนาะมันยืนไม่อยู่ก็ผมทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยเลือกใช้กันสักเท่าไหร่และแถมตัวมันเนี่ยความสามารถ combo ตัวหนืดนั่นเองนะไม่ใช่หยุดห้าวิที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบันตัวหนืดตอนนี้ไม่ค่อยติดได้ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าอย่างเช่นทีมนี้เนี่ยทำไมเขาใช้พิชเชอร์เพราะว่าเขามีมายากลมีอนุบิสแล้วก็มีนาฬิกาปลุกครับถ้ามีสามตัวนี้ใช้พิชเชอร์เป็นตัวที่สี่บอกได้เลยว่า combo ตัวหนืดติดได้อย่างรวดเร็วบังคับเลยว่าปัจจุบันถ้าใครอยากใช้ combo ตัวหนืดต้องมี Ranger สี่ตัวนี้นี่เองครับบังคับเลย fix เป็นตัวอื่นไม่ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นต้องใช้มากกว่าสี่ตัวอย่างแน่นอนถึงจะติดได้เทียบเท่ากับใช้ Ranger สี่ตัวนี้เองเพราะว่าอะไรอนุวิทย์ครับตัวแรกเลยมีร่างโคลนพัดครับผมช่วยกับตัวของซาริพิเชอร์ที่มีร่างโคลนพัดนั่นเองเนาะแล้วก็สองตัวนี้ปล่อยตัวเร็วอยู่แล้วครับและเป็นเก้าดาว max ด้วยโอ้โหแค่สี่ตัวเนี้ยแสงมืดถึกก็ถึกยืนนานๆ combo ก็ติดยาวๆนะครับผมฆ่าก็ไม่ตายเนาะและแถมเป็นสายพลังหมดด้วยนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนี่บอกได้เลยว่าติดไม่ได้ดีเท่านี้อย่างแน่นอนนั่นเองอย่างเช่นใครเปลี่ยนเป็นเจสสิก้าแสงเนี่ยมันเป็นแค่ hyper max ใช่ไหมปล่อยตัวก็ยังช้าอยู่ต้องเอาตัวมาเสริมเป็นตัวที่ห้าตัวที่หกเลยมันถึงจะเริ่มติดได้ดีเทียบเท่ากับใช้ Ranger สี่ตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคดูอีกนิดหน่อยแล้วกันครับว่ามีคนใช้อีกหรือเปล่าเนาะเออเอาตีหล่อตีหนุ่มผมดูแวบๆจำได้แวบว่ามีใช้อยู่ครับสำหรับแซลลี่พิเชอร์อาอยู่นี่นั่นเองนะก็หนึ่งช่องครับอัปเกรดชาติและบวกดาบไกรท้องเองยิงค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะการใช้งานเขาก็จะใช้ซ้ำกับไมกี้อะไรก็ได้เนาะแต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะข้อดีก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับถ้ามันยืนได้ทีมเราค้ำให้มันยืนได้บอกได้เลยใช้ดีจัดๆนะครับผมอย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะอ่าหลีกตำนานที่เห็นหลักๆจะเห็นอยู่เหลือแค่สองคนนี้เท่านั้นนะคนอื่นๆอย่างเช่นคุณวัดอย่างเงี้ยหายแล้วนะครับไปใช้ตัวใหม่ๆกันหมดเนาะแล้วก็เน้นใช้ไมกี้ไปหลักเพราะว่ามันเป็นหยุดห้าวิเลยครับที่เป็น combo ที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนาะตัวหนืดนี่เป็น combo ส่งเสริม combo หยุดห้าวิซะมากกว่าเป็น combo ที่ follow ตามมาเพราะหยุดห้าวิจะติดเร็วและติดได้ดีก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพอ combo ตัวหนืดเริ่มปล่อยมาเยอะมากพอมันก็จะเริ่มติดตามหลังหยุดห้าวิมาเองครับเป็นส่วนเสริมและก็ใช้อีกยาวๆนั่นเองนะครับสำหรับ combo ตัวหนืดเนาะแต่ว่าปัจจุบันครับทีมค่อนข้างที่จะเล่นกันเร็วจบกันค่อนข้างที่จะเร็วลง combo ตัวหนืดเลยอาจจะติดได้ไม่ทันใจนักนั่นเองนะเขาก็เลยเน้นไปใช้ที่ combo หยุดห้าวิกันเป็นหลักนั่นเองเนาะอย่างทีมนี้ก็ลุงครับไม่ได้ใช้เหมือนกันครับสำหรับพิชเชอร์เนาะตัดกันมาที่ ไอ ดี หลักเรียบร้อยแล้วครับในเวอร์ชันซารี่ hyper max กิริใส่ครับธรรมดาธรรมดาเลยไม่มีโดนแน่นงโดนแน่นอนด้วยเดี๋ยวไปลองทดสอบใน stage หลักก่อนเลยนะครับว่าเพื่อยืนยันนะว่าตัวมันแม่นยำจริงหรือเปล่านั่นเองอ่าเดี๋ยวดูในด่านบอสนกด้วยนะครับผมอยากรู้ damage ว่าเฮ้ยมันจะต่างกับไอ้เจ้าเก้าดาว max เนี่ยมากน้อยแค่ไหนหนูสำหรับ status ของมันนะเออเพราะว่าเก้าดาว max นี่คือยิงโป้งเดียวหายไปหนึ่งในสี่เจ้านี้ยิงโป้งน่าจะหนึ่งในหกนะให้ผมเดานะมาปล่อยมาเลยแล้วกันด็อกแดกด็อกแดกมาแล้วยังไงยิงไปแล้วโบ้งครับอ่ะโอ้โหไม่ใช่แค่หนึ่งในหกนะเนี่ย เบาจัดนะครับ น่าจะเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งในแปดแล้วมั้งเนี่ยน่าจะหนึ่งในแปดนะผมครึ่งหนึ่งของร่างเก้าดาว max นะโอ้โหเบาวิวเลย ยิงเป็นนุ่นแค่อย่างกาสกิดให้เขาหันมานะ อืมประมาณหนึ่งในแปดอ่ะประมาณนั้นได้ครับประมาณได้อยู่หนึ่งในแปดนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปลองอีกหนึ่งด่านครับนะเช็คความแม่นยำนิดนึงดูกันดิแซลลี่พิชเชอร์ไม่ใส่โดรนแน่นอนเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองเอามาศัตรูเดินมาด็อกแดกด็อกแดกหน่อยมาครับมา พิชเชอร์ปล่อยไปครับตัวแรกครับผม buff หน้าป้อมไปแล้วครับผมโอเคเคี้ยวมันฝรั่งเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีไม่ไม่ยิงเลยครับผมโบง หลบได้เยอะซะด้วยนะตัวที่สองโป้งเข้าไปเอ้ยก็โดนเยอะอยู่ก็โดนเยอะอยู่โอ้โหเฮ้ยเวลามัน reset และยิงรัวๆนี่ก็โดยรวมถือว่ายิงแม่นอยู่นะเออโดยรวมอุ๊ยทำไมมันไกลจังวะสามร้อยนิดๆจุดนี่ทำไมมันไกลไกลนะครับอุ้ยเอาเรื่องอยู่อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ขยายหน้าจอด้วยนะครับนะมันก็เลยดูยิงไกลไกลโบ้งเข้าไปโอ้โหเฮ้ย สุดจอขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้นี้แค่ตัวนี้ยิงนะ ถ้าสุดจองี้ผมว่าไกลเกินนะครับผมเออมันแอบมีข้ามหลังอยู่นะแซลลี่พิชเชอร์เนี่ยอันนี้ที่เห็นได้ชัดอยู่นะเดี๋ยวลองของจริงใน พี วี พี บ้างดูดิมันแม่นในระดับหนึ่งเลยนะครับเวลาไม่ได้ใส่โดรนแน่นอนเนี่ยแต่ว่าถ้าผมไปลอง พี วี พี เนี่ยไม่ได้ใส่โดรนแน่นอนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเองเอาทีมที่หนึ่งครับผมลุยเลยแล้วกันตอนนี้ผมเอาสล็อตออกดูนะครับแล้วก็ลองใส่พิชเชอร์เข้ามาแทนการ stun จะเกิดจากแซลลี่พิชเชอร์เป็นหลักนั่นเองนะครับผมถ้าเห็นการ stun ก็คือพิชเชอร์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเมกุมินที่สัญลักษณ์มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะสำหรับตัวโคราโบนะมาพิชเชอร์ยิงไปแล้ว มีใครโดนบ้างไหมเนี่ย ไมกี้โดนเออเมื่อกี้ไมกี้โดนอยู่แต่ว่าตัวเดียวเองนะ ยิงกันไปหมู่คณะอาจจะโดนตัวเดียวนะครับ <laughs> นี่นี่มา test นะครับผมก็อย่าไปหวังอะไรมามากแล้วกันนะโอ้โหท่าทางจะไม่รอดทีมนี้ไม่ไหวครับผมนะขอออกก่อนแล้วกันดูท่าทางอะแซลลี่พิชเชอร์เวอร์ชั่นไม่ใส่โดนแน่นอนน่าจะเล่นยากมาผมใส่หมัดริวโกเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับพิชเชอร์มีโดนแน่นอนเรียบร้อยและเดี๋ยวไปจัดกันต่อเนื่องครับผมมาเมื่อกี้นี้ดูไม่มีทรงโอกาสชนะเลยนะครับตายแบบแป๊บเดียวบินแป๊บเดียวบินนะครับเอามารอบนี้เราเปลี่ยนเกียร์ให้มันและดูได้ไหวหรือเปล่านะเอออยากรู้อยากรู้นี่หลบต้านร้อยด้วยสำหรับแซลลี่พิชเชอร์ตัวนี้นะเออแต่ว่าผลลัพธ์การใช้งานนี้ไม่ได้เหมือนกับที่เราใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มให้เขาเลยนะครับโอเคกดแช่มากดอมตะไว้ก่อนครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดีกดพายุพัดสวนไปเลยครับแต่ตอนนี้น่าจะชนะนะเพราะว่าภาพรวมเขาใช้ item ก่อนผมเราใช้ item ทีหลังมันก็เลยได้เปรียบเนาะแต่ว่าพิชเชอร์เหมือนจะจะ อยู่ไหนวะ <laughs> นะครับพิชเชอร์อยู่ไหนอะ ฮะมีตัวตรงอยู่หรือเปล่าเนี่ย พิชเชอร์หายไปไหนอะ Where Where is the picture หืม พิชเชอร์เราอยู่ไหนอ่ะเอายืนอยู่ตรงนี้ เอ๊ะแต่มันตัว buff หน้าป้อมเพิ่งปล่อยออกมานี่หว่าแล้วตัวที่มันยืนอยู่แล้วตั้งเดิมนี่มันหายไปไหนหมด ไม่อยู่เลยนะครับผมตอนนี้เหลือแค่ตัวที่แบบผมเพิ่งปล่อยออกมาเท่านั้นเองอ่ะตัวที่แบบเราปล่อยมาตั้งนานแล้วคือตายไปแล้วนั่นเองนะโอ้โหไม่ก็จะเคลียร์จริงๆเลยบางเหลือเกินแล้วตอนนี้ก็ไม่เห็นมันอีกแล้วนะครับผม น่าจะตายไปแล้วด้วยนะอยู่ตรงตรงแถวๆเนี้ยนะครับอุ้ยอยู่ตรงนี้ warp มาอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ตรงเรมนะผมเข้าตำแหน่งตามปกติแล้วนั่นเองโอเคนึกว่าตายแหกค่ายไปหมดแล้วนะมันตัวเล็กมากเลยแล้วมันยืนทับเรมด้วยครับเลยดูยากนิดนึงเนาะโอเคอาตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวไปต่อแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็ยังเห็นว่าตายง่ายเหมือนเดิมนะครับสำหรับแซลลี่พิชเชอร์ร่าง Hyper Max นะใช้งานไม่ work จริงๆฉะนั้นแล้วบังคับเท่านั้นครับเก้าดาว max ครับผมถึงจะใช้งานได้ดีและเห็นผลนั่นเองตานี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าลองดูตานี้ค่อนข้างที่จะตึงเลยด้วยดูดิพิชเชอร์จะรอดบ้างไหมเออผมว่าจากใจนะไม่น่าเหลือ <laughs> นะครับผมเออแซลลี่พิชเชอร์อยู่ไหนเอ่ยอ่ะอยู่นี่ครับมาข้างเรมเช่นเคยครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดี พิชเชอร์พิชเชอร์ stun ให้พี่หน่อยเออยิงไปยิงไปนั่นแหละยิงไปลูกยิงไป ลูกพ่อ ยังยืนอยู่ข้างเรมอยู่นะอ่ะด็อกแดกด็อกแดกมาแล้วอยู่ตรงนี้ครับบงบงบงไปเออเอ้ยก็ได้อยู่ถ้าตัวทำเกมเนี่ยข้างหน้ามันทำเกมให้แล้วฝั่งศัตรูเนี่ยลง damage ฝั่งเราไม่ได้เนี่ยแล้วมันยืนได้ก็ได้เล่นอยู่เหมือนกันอ่านี่ครับนิ่งกันไปตามตามกันนะครับเออมันต้องมีจังหวะให้เล่นแปลว่าพิชเชอร์นะปัจจุบันนี้ต้องพึ่งทีมค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะถ้าเจอศัตรูโหดนิดนึงเนี่ยเราแหกอย่างเดียวนะครับ โอเคตอนนี้ฝั่งเราทำเกมได้ดีครับผมเราก็เลยมีโอกาสที่ชนะแล้วก็พิชเชอร์ยืนได้เล่นนั่นเองนะก็เหมือนกับร่างเก้าดาว max เลยแต่ว่าเก้าดาว max เนี่ยมันยังพอรับ damage ได้จากที่เรา test เมื่อสักครู่นี้นะครับผมในตอนก่อนที่เปลี่ยนจะมา ไอ ดี นี้นะครับบอกได้เลยว่าเอ้ยอันนั้นยืนได้ดีกว่าเนาะถ้าแล้วบังคับเลยครับถ้าพิชเชอร์เนี่ยต้องเก้าดาว max นะเก้าดาวลบสิบไม่ต่างกับร่าง Hyper Max เผื่อ Hyper Max เก่งกว่าด้วยนะครับบวกหนึ่งก็ยังไม่ดีบวกสองก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ฉะนั้นแล้วบังคับครับบวกสี่ max เท่านั้นครับสำหรับร่างเก้าดาวถึงจะเห็นความแตกต่างระหว่างเก้าดาว max กับตัวของ Hyper Max ว่าเฮ้ยมันโดน damage ได้นะมันยังไม่ตายลุกกลับขึ้นมาใหม่และตีใหม่ได้นั่นเองนะครับจากที่รีวิวให้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเอามาอย่าปิดท้ายอีกหนึ่งตาละกันนะครับมาหาแบบตึงๆนิดหน่อยดูหน่อยโอเคทีมนี้น่าจะรอดอยู่ไหมไม่รู้อ่ะลองดูมาพิชเชอร์จ๋าดูดิ ศึกชี้ชะตาครับผมพิชเชอร์จะรอดไหม เองจะรอดหรือเปล่าจากสงครามครั้งนี้ มา โอ้มาถึงเขาพายุพัดก่อนเลยครับผมเรากินตำแหน่งค่อนข้างที่จะรวดเร็วเนาะพัดคืนไปครับเมื่อกี้เหมือนพิชเชอร์จะยิงโดนเป็นหมู่คณะนะเออแล้วก็พิชเชอร์ดูจากทรงและบังคับใส่โดนแน่นอนนะครับถ้าไม่ใส่นี่น่าจะแย่เอานะอ่าตอนนี้เราใช้ item ช่วยก็ดูเหมือนว่าจะรอดเยอะอยู่เหมือนกันนะเออเหมือนจะรอดเยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ยังอยู่ตรงไหนวะบอกว่ารอเยอะอยู่เนี่ยอ่ะอยู่ข้างเรมเหมือนเดิม สองสามตัวนะครับก็ตายไปเยอะพอสมควรนะโดนน้ำแข็งเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าเหมือนเรียกออกมาใหม่ก็ยังยืนอยู่กันได้นะอ่านี่ครับยิงกันรัวๆเนี่ย stun รัวๆครับ stun หลักๆมาจากพิชเชอร์อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัว stun มีตัวเดียวนะที่เหลือตัวเมกุมินมันจะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งไม่ใช่วิ่งวิ่งวงกลมนะครับอ่าโอเค ไปยิงไปนี่ครับอันนี้เมกุมินเนาะเป็นตัวบวกนะครับแต่พิชเชอร์เหลือตัวเดียวเองนะเออโดนลุมกระทืบเหลือตัวเดียวเองนะครับผม โอเคเราปล่อยทีมตัวพิชเชอร์บ้างนะมามามาพิชเชอร์มาเสริมทีมหน่อยลูก ยิงบ่ะยิงบ่ะนั่นแหละยิงบ่ะ โอเค นี่ครับอ่า stun รัวๆครับเป็นเครื่องหมายสายฟ้าวิงวิงนะครับประมาณนี้เอ๊ะแต่สายฟ้านี่เหมือนจะของนาฬิกาปู่นะครับผมโอเคเรียบร้อยไปนะก็สรุปรวมครับก็โดยรวมใช้ได้อยู่นะครับโดยรวมยังถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับแซลลี่พิชเชอร์ไม่ได้แย่จนเกินไปนะแต่ว่าก็ลำบากกับการใช้งานนิดนึงเพราะว่าทีมเราต้องเป็นตัวแบกมันนะครับแล้วมันเนี่ยจะเป็นตัวเสริมทีมที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่แนะนำว่าถ้าจะต้องใช้จริงๆต้องเก้าดาว max แต่ถ้าไม่มีกบและแบบว่าไม่อยากจะเสียกบเก้าดาวกับเรนเจอร์แบบนี้เพราะว่ามันอาจจะโดน nerf ลงไปอีกเมื่อไหร่ก็ได้แนะนำว่าไม่ต้องใช้และไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าใครชอบใครขาดตัว reset จะหยิบมาปั้นก็ไม่ว่าการแต่ร่าง hyper max ใช้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยอย่างที่ผมโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะลองคิดตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยตู้แซลลี่พิชเชอร์กับตัวของบราวอัศวินนี้เนี่ยเราควรจะต้องเปิดหาหรือเปล่าถ้าจากใจผมเปิดได้ถ้าอยากได้แต่ถ้าคุณดวงเกลือแนะนำว่ารอได้รออีกสองอาทิตย์เดี๋ยวจะมีตู้รวมโคตรแสงมืดมาแล้วรอตู้นั้นก็ได้นะครับเผื่อติดแซลลี่พิชเชอร์หรือบราวอัศวินติดไม้ติดมือมาจากตู้นั้นโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรมากมายอาจจะไปหวังตัวอื่นแล้วติดไม้ติดมือพวกนี้มามันก็พอที่จะใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย